สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับแนวทางชุดตัวเลข ไม่ว่าจะเป็นสามตัวบนตรงๆนะครับ หรือจะเป็นสามตัวโต๊ดนะครับแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างครับ วันประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ครับ มีชุดตัวเลขไหนเด็ดตัวเลขไหนเด็ดนะครับลองมารับชมกันครับ เริ่มที่ชุดแรกครับ เลขสองตัวล่างเน้นๆนะครับของลือลั่นสนั่นเมืองครับ สามชุดนี้นะครับชุดเน้นครับมีสามแปด สองศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ครับชุดสองตัวล่างเน้นๆเลยครับ มาดูแนวทางเจ้านี้กันบ้างครับ ก็นี่นะครับ ตัวเลขที่ชอบครับสองห้าเก้านะครับแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งมีเก้าแปดเก้านะครับแล้วก็สองตัวแปดเก้าเก้าแปดนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน มาดูแนวทางสรุปของแอดหนึ่งวิ ภาคเข็มเพชรนะครับสามตัวบนนะครับความชอบส่วนตัวเป็นพิเศษของเรานะครับชอบสองแปดสามนะครับสองตัวบนแปดสาม ส่วนล่างนี่ เด่นห้านะครับจับคู่ให้มีแปดห้ากับเก้าสี่นะครับแล้วก็ตัวกันห้าสี่อีกตัวหนึ่งครับ มาดูชุดนี้ครับคู่โต๊ด บนพันล้านของสสุพรรณครับคู่โต๊ดวันนี้จัดให้มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสองแล้วก็แปดสาม มาดูชุดนี้ครับล่างโค้งสุดท้ายนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกนะครับแล้วก็ชุดกันห้าศูนย์ มาดูชุดนี้ครับของ อนุภาพนะครับ ก็สองตัวนะครับศูนย์ สอง สอง สองแล้วก็หกสองนะครับ มาดูแนวทางชุดสามตัวบนตรงโต๊ดนะครับของแนวทาง เฮียโกนะครับสี่สิบแปดชุด ตรงโต๊ดนะครับมีดังนี้นะครับมีหกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์หก หกศูนย์เจ็ด หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งห้า หกหนึ่งหก หกหนึ่งเจ็ด หกสองสี่ หกสองห้า หกสองหก หกสองเจ็ด หกสามสี่ หกสามห้า หกสามหก หกสามเจ็ด เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหก เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามหก เจ็ดสามเจ็ด แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์เจ็ด แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด แปดสองสี่ แปดสองห้า แปดสองหก แปดสองเจ็ด แปดสามสี่ แปดสามห้า แปดสามหก และก็แปดสามเจ็ด มาดูอีกชุดหนึ่งครับที่คนถามหากันเยอะมากที่สุดตอนนี้ครับของถนนสายบางนาตราดนะครับ วันนี้นะครับชุดสามตัวจับให้มีห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม และก็หนึ่งเจ็ดสองนะครับ สองตัวนะครับมีหนึ่งสี่ หนึ่งสอง แล้วก็สองศูนย์ ลองดูแนวทางชุด แต้มสิบหน่วยคู่คี่ของบายภูพิสิทธิ์ภูกันบ้างครับมีแต้มรวมหนึ่ง สาม ห้าแล้วก็เก้านะครับประกบคู่ให้ได้ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก เก้า แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เจ็ด แล้วก็แปด เก้าครับส่วน ชุดตัวเลข หลักร้อยนะครับก็จะมีสามมีห้ามีเจ็ดครับก็ลองนำไปใส่ดูเผื่อชอบ ดูแนวทางชุดนี้ครับของมรกตซุ้มพญาหงส์นะครับ ก็งวดที่ผ่านมานี่ได้ตัวเลขแค่สามตัวนะครับก็เข้าหมดทุกตัวเลยนะครับสอง หก หนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็เข้านะครับเจ็ด สอง ห้านะครับ ก่อนหน้านั้นอีกเลยก็ไปเข้าแก่หลัก ร้อยกับหลักสิบนะครับ ก็ดูนะครับผลงานย้อนหลังวันนี้ตัวเลขได้สี่ตัวนะครับมีสองมีเจ็ดมีศูนย์มีห้าแล้วก็มีศูนย์นะครับ ก็ลองนำไปจับคู่กันดูครับ มาดูชุดสามตัวบน ตรง ยี่สิบสอง ชุดของ Sunday ดูกันบ้างนะครับสรุปผลการ วิเคราะห์นะครับจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามสูตร โอ้เยอะทีเดียวเชียวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามสูตรถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยนะครับจุดตัวเลขสามตัวยี่สิบสองชุดมีดังนี้ครับมีสองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ สองศูนย์เก้า สองหนึ่งสี่ สองสามศูนย์ สองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง สองเก้าศูนย์ สามศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง สี่หนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าสี่หนึ่ง ห้าเก้าหก หกศูนย์สอง เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หก เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหก และก็เก้าศูนย์สอง มาดูสูตรนี้ครับเลขเด่นให้สามตัวมาตัวนะครับ เป็นเลข เด่นบนนะครับชุดนี้เมื่อที่ผ่านมาก็เข้านะครับวันนี้ชุดตามสูตรนะครับทำได้เลขเด่นบนมาตัวครับมีสี่มีห้าและก็มีหก มาดูชุดนี้กันบ้างครับเหยียบอยู่บนนะครับ ก็วันที่ผ่านมาก็เข้านะครับเข้าหกหนึ่งวันนี้สี่คู่ตัวเลขนะครับมีห้าศูนย์ เก้าสี่ หกหนึ่งและก็เจ็ดสอง มาดูสูตรนี้ของอาจารย์เก้ากันบ้างครับโครงสร้างบนนะครับวันที่ผ่านมานี่ได้สามตัวเลขเลยนะครับ โอ้โหเข้าไปตรงๆเลยนะครับงวดนี้ก็ตัวเลขที่จับออกมาก็มีเท่าที่เห็นนั่นแหละครับ ก็จะมี แนวทางหลักสิบก็ให้ศูนย์ สอง สามนะครับหลักหน่วยก็ศูนย์ สอง สามครับแนวทางบนก็ ประกบชุดให้ก็มีศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง เจ็ด สาม แปด สาม แล้วก็เก้า สาม มาดูแนวทางแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์เก้ากันบ้างครับส่วนนี้เดินดีมาสิบหกงวดแล้วนะครับงวดนี้งวดที่สิบเจ็ดครับ ห้า หาตัวเลขนะครับหาตัวเลขแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบน มีสองมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีหกนะครับ แต่ที่เน้นให้นะครับอาจารย์เก้าเน้นให้เด่น แต้มรวมร้อยสิบหน่วยมีสองมีเจ็ดมีหก มาดูกันชุดนี้ครับกับแนวทางสองตัวล่างอาจารย์เก้านะครับ สูตรซ้ายมือสูตรตัวเลขล่างเดินดีนะครับมีสี่ เจ็ด ห้าและก็หกนะครับส่วน สูตรขวามือเป็นเลขหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็จะมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับ ก็ประกบคู่กันอาจารย์เก้าประกบคู่ให้ก็จะมีสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ หก หก สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ดนะครับส่วนความชอบส่วนตัว ของอาจารย์เก้าเขาชอบสี่ หก หก สี่นะครับ ถ้าใครชอบสามนะครับ หลักสิบล่างก็นั่นแหละครับสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดครับมาประกบใส่ หลักหน่วย ล่างของอาจารย์เก้าได้ มาดูเลขเด่นบนสูตรนี้ครับของอาจารย์เก้านะครับ ก็ จะเด่นที่เลขสามกับเลขเจ็ดนะครับก็ชน ก็เลยจับคู่ให้สาม เจ็ด เจ็ด สามซะเลยครับ มาดูชุดนี้นะครับที่ สรุปแล้วได้ตัวเลขนี้นะครับเก้า สอง เก้า ห้านะครับก็ จะซ้ำที่เลขเก้านะครับมีตัวเลขสามตัวครับเหมือนกับงวดที่แล้วมีตัวเลขเหลือแค่สามตัวมีหนึ่งมีหกมีสอง วันนี้ก็จะเหลือเก้า สองและก็ห้าครับความชอบส่วนตัวของอาจารย์เก้าก็เลยจัดให้เลยห้า เก้า สองนะครับ ก็ไว้ดูเป็นแนวทางนะครับสูตรเกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ มาดูแนวทางสองตัวล่าง สูตรนี้นะครับของอาจารย์เก้า หลักสิบล่างนะครับมีสี่มีห้ามีเจ็ด ครับก็ ลองนำไปจับใส่หลักหน่วยดูนะครับหลักหน่วยก็สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ก็ส่วนตัวของอาจารย์เก้าก็จะชอบห้า เจ็ดกับเจ็ด ห้า มาดูกันต่อที่เลขชุดบน สามตัวตรงวันนี้นะครับสูตรนี้จะยังเดินต่อหรือไม่นะครับ หลักร้อยนะครับมีสอง สี่ ห้านะครับหลักสิบมีห้ามีเก้ามีหนึ่งมีสอง ส่วนหลักหน่วยบนนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามและก็สี่นะครับ ส่วนใบนี้ก็จะเป็น ชุดบนตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสองตัวสามตัวนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอไว้นะครับแล้วลองนำไปวิเคราะห์ดูนะครับสองตัว อาจารย์เก้าก็จัดให้มีห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สามและก็สอง สี่นะครับ ส่วนตัวเลขหลักร้อยของอาจารย์เก้าก็จะมีสองมีสี่แล้วก็มีห้าครับไป ประกบกับชุดตัวเลขหลักที่จับคู่เอาไว้กันครับหลักสิบหลักหน่วยครับ ถ้าใครจับไม่เป็นก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปเลือกพิจารณาได้เลยนะครับถ้าสูตรนี้ยังเดินดีอยู่นะครับก็น่าจะมีให้เห็น งวดนี้ มาดูแนวทางเลขเด่นหลักร้อยบนสูตรนี้ของอาจารย์เก้ากันนะครับจากสี่สูตรนี้นะครับชนกันที่เลขห้านะครับอาจารย์เก้าเลยให้ห้านะครับเป็นตัวเลขเด่นหลักร้อยงวดนี้ ลองดูชุดนี้ประกบกับชุดของอาจารย์เก้าดูนะครับที่อาจารย์เก้าเขาชอบนะครับห้า เก้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า สาม นะครับเก้า สอง เก้า สาม ห้า สอง และก็เจ็ด สี่นะครับสูตรของสทวชสนวอะไรเขาเนี่ยนะครับ ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันดูครับอันนี้อาจารย์ก้าวเขาจัดให้นะครับ เผื่อใครอยากดูชุดนี้เต็มๆนะครับก็นั่นแหละครับลองมันไปดู ถ้าชุดตัวเลขไม่ชัดก็ จดเลยนะครับจะอ่านแต่ละหลักให้ฟังแล้วก็ไปประกบชุดกันเอาครับชุดนี้หลักร้อยก็จะมีเก้ามีเจ็ดมีห้ามีสามนะครับส่วนหลักสิบมีห้ามีเจ็ดมีเก้า หลักหน่วยมีแปดมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีสามและก็มีสี่ครับ ก็ลองนำไปประกบชุดกันเอาครับหรือไม่ก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดูได้ มาดูสูตรสามตัวบนของอาจารย์เก้าสูตรนี้ครับเหมือนจะ อาจารย์เก้าชอบเป็นพิเศษเนี่ยแหละครับห้าเก้าสอง ห้าศูนย์สองนะครับส่วนตัวรองก็ห้าเก้าหนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าสอง แปดศูนย์สอง แปดเก้าหนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งนะครับสองตัวมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ห้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง และก็แปดสอง นี่นะครับแต่ละสูตรมีที่มาที่ไปนะครับที่อาจารย์เก้าเขาชอบส่วนตัวห้าเก้าสองนะครับเพราะว่าสูตรเขาก็จะไปเด่นตรงนั้นตรงนี้นะครับเขาก็มีความชอบส่วนตัวเขา ใครชอบก็ค่อยตามนะครับเนี่ยครับเด่นบนห้าเก้าสอง ห้าศูนย์สอง ห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์นะครับสองตัวเก้าสอง ศูนย์สอง สองเก้าและก็สองศูนย์ นี่ครับสูตรนี้วิ่งบนนะครับชนสามสูตรครับวิ่งสองไปเลยนะครับ วันที่ผ่านมาก็ ชนกันที่เลขหกนะครับ หกด้วยเก้าด้วยนะครับก็มาที่เลขหกนะครับวันนี้ชนกันสามสูตรก็มีเลขสองนี่แหละครับ สูตรชุดนี้นะครับเป็นหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ก็ดูตามสูตรแล้วครับชนกันที่เลขสองนะครับประกบชุดให้เลยก็ สองศูนย์ สองแปด สองเก้า สองห้านะครับ สามตัวเลยจัดให้สี่ สองศูนย์ ห้าสองศูนย์ ห้าสองเก้าและก็ห้าสองห้า มาดูชุดนี้นะครับที่อาจารย์เก้าจัดให้ คัดแต้มเด่นนะครับงวดที่ผ่านมาก็ ห้าแต้มเด่นของอาจารย์เก้าครับก็ประกบชุดกับของนภัสแจ่มจรัสศรีนะครับชุดโต๊ดก็ปรากฏว่าเข้าชุดโต๊ดสองหนึ่งหกนะครับงวดนี้คัดแต้มเด่นของอาจารย์เก้าก็จะมีแต้มรวมร้อยสิบหน่วยมีสองมีหนึ่งมีศูนย์มีเจ็ดมีหกนะครับ ถ้าลองมาดูกับของนภัสแจ่มจรัสศรีนะครับก็จะ ก็จะตรงกันนะครับกับชุดตัวเลขหนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก สองศูนย์ห้า สามศูนย์แปด สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์หก สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งหก หกหนึ่งเก้า สามสองหก สี่สองห้า สี่สองหก ห้าสองเก้า หกสองแปด เจ็ดสองแปด สี่สามเก้า ห้าสามเก้า หกสามเจ็ด หกสามแปด แปดสามเก้า ห้าสี่แปด หกสี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดห้าแปดเนี่ยนะครับตรงกันแค่นี้แต้มรวม ดูชุดนี้ครับหวยมังกรมีอะไรนะครับชุดเต็มนะครับบนล่างเลยนะครับชุดนี้มีตัวเลข สิบหกชุดครับมี เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สี่ และก็สอง เจ็ด มาดูชุดนี้ครับ ชุดบนนะครับถ้ามีเบิ้ลนะครับก็จะจัดให้คือหนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ มาดูสูตรนี้ครับหลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับ สี่งวดที่ผ่านมายังไม่หลุดนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือเปล่านะครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับหลักสิบเก้านะครับหลักหน่วยสองนะครับรองหนึ่งนะครับประกบคู่ให้เก้า สองกับเก้า หนึ่ง มาดูแนวทางเลขเด่นสิบหน่วยบนของกลุ่มผ่านเลขนะครับหลักสิบหลักหน่วยบนกลุ่มผ่านเลขชุดนี้ก็จะให้เด่น สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แปดนะครับห้าตัวเลขครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับหลักสิบหลักหน่วยบน คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับทางช่องไม่อยากตัดตอนให้มันเป็นหลายคลิปนะครับก็ ตั้งใจดูให้จบนะครับ มาดูเจ้าของผลงานเจ้านี้ดูกันบ้างครับเลขประมูลสิบหกสิงหาคมหกสี่ครับให้ตัวเลขเด่นสี่นะครับสามตัวจับให้มีเจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปดนะครับสองตัว หนึ่ง สี่ สี่ หก เจ็ด สี่และก็แปด สี่ นขกมาชัวนะครับก็ไม่รู้ว่าตัวย่อมาจากอะไรนะครับนขกเขาเนี่ย มาดูชุดตัวเลขเด่นสิบหน่วยบนนะครับของบ่ายปูพิสิทธิ์ปูนะครับงวดนี้ให้เด่น เก้านะครับ มาดูแนวทางเลขเด่นของช่างโน้ตชอบคำนวณนะครับงวดนี้ให้เด่นหนึ่งกับห้านะครับ อีกแนวทางนะครับเลขเด่นของซุ้มกอกิตินะครับ สามตัวบนนะครับมีให้เห็นแน่ครับหก เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับมาอย่างน้อยหนึ่งตัว มาดูแนวทางแต้มโหดโศกอันธพาลกันบ้างครับ แต้มรวมนะครับ หลักสิบหลักหน่วยเท่านั้นนะครับมีสาม สี่ หก และก็ศูนย์ มาดูเลขเด่นบนสูตรนี้กันบ้างครับเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีไม้เห็นแน่อย่างน้อยหนึ่งตัวครับให้ตัวเลขเด่นบน มามีเก้ามีศูนย์แล้วก็มีหนึ่งครับ มาดูแนวทางชุดตัวเลขเด่นบนสองตัวของแอดทอนกันบ้างครับสูตรเดินดีมาหลายงวดแล้วนะครับงวดนี้ทางสูตรครับ ให้ตัวเลขเด่นบนนะครับสองกับสามครับ ส่วนตัวเลขเจ้าเขียวใบนี้นะครับใบเขียวเจ้านี้ครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับให้วิ่งศูนย์ครับ มาดูหลักร้อยหลักหน่วยของแอดอาร์มนะครับ วันนี้ให้หลักร้อยกับหลักหน่วยมีสองมีห้าแล้วก็มีแปดนะครับ ตามกันต่อครับกับเลขเด่นบนของอินทรเทวนครนะครับวันนี้ให้ตัวเลขมาสี่ตัวมีไหมเห็นแน่ๆครับอย่างน้อยหนึ่งตัวครับมีสี่มีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีสอง มาดูเลขเด่นบนป้าชมกันบ้างนะครับ ให้ตัวเลขสามตัวครับมาให้เห็นอย่างน้อยหนึ่งตัวครับตัวเลขมีแปดมีเก้าแล้วก็มีศูนย์ครับผลงานสีงวดที่ผ่านมาเดินดีตลอดครับ มาดูแนวทางชุดตัวเลขตัวเดียวบนของแอดระเด่นกันบ้างนะครับวันนี้แอดระเด่นให้ตัวเลขตัวเดียวบนนะครับ คือเลขหนึ่งนะครับ มาดูตัวเลข เด่นบนตัวเดียวของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการกันบ้างครับงวดนี้ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดหนุ่มทำเพื่อวงการให้เลขเด่นบนตัวเดียวนะครับคือเลขหนึ่งครับ ดูแนวทางของเฟซแอป บ้างนี้ครับ แนวทางเลขบนนะครับให้ตัวเลขสองตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับเช้านี้วันนี้ให้ศูนย์กับเก้านะครับ เด่นบน มาดูสายวิ่งบนของศีลสมาธิปัญญา เจ้านี้กันบ้างครับวันนี้ สิบหก สิงหานะครับให้เลขวิ่งบนเลข เด่นบนมาสองตัวครับคือตัวเลขสองกับสาม มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับสองตัวบน เจ พี ครับ วันนี้สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับประกบคู่ให้มีศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สาม สี่ แล้วก็สี่ สี่ มาดูชุดนี้ครับเลขเด่นสามตัวบนมาตัวอาจารย์คม ครับสูตรนี้เดินดีมา ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วแล้วนะครับวันนี้ให้ตัวเลขสามตัวมาตัวครับมีสามมีห้ามีเจ็ดครับ มาดูแนวทางอีกหนึ่งแนวทางครับของแอดนันครับเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ ได้ศูนย์กับห้านะครับหางวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็เข้านะครับ งวดนี้จะเข้าไม่เข้าก็รอลุ้นกันครับสูตรนี้ของแอดนัน อันนี้สองตัวบนแอดนันนะครับประกบชุดให้ นะครับ ก็จะมีห้าเก้า หกเก้า ห้าศูนย์ และก็หกศูนย์ครับผลงานเก่านะครับตามที่เห็นเลยครับ มาดูชุดสรุปนะครับเต็งโต๊ดสามตัวบนนะครับแปดชุดของแอดนันครับ มีเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกศูนย์ เก้าห้าเก้า เก้าห้าศูนย์ เก้าหกเก้า แล้วก็เก้าหกศูนย์ครับวิ่งเก้าครับวิ่งศูนย์นะครับสองตัวบนห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น สูตร สูตรประกอบของแอดนันนะครับวันนี้ก็ชนกันที่เลขเก้านะครับเลยให้เลขเด่นเป็นเลขเก้าไป ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นคู่โต๊ดบนสองสูตรของแอดนันนะครับที่เดินดีมาห้างวดแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เนี่ยครับสูตรแรกก็ได้ศูนย์กับห้าครับสูตรที่สองได้แปดกับเก้า ครับอีกสูตรหนึ่งสูตรตัวเลขเด่นบนของแอดนันนะครับ ก็ สี่งวดที่ผ่านมาก็เนี่ยครับให้สองตัวมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับสูตรนี้ก็มีเจ็ดกับเก้าแล้วครับเป็นส่วนประกอบนะครับใน ก่อนจะมาเป็นสูตรสรุป นำมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ดูครับ และก็นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ คู่โต๊ดนะครับ ก็ เดินดีมาสี่งวดครับงวดนี้เนี่ยครับเป็นที่มาที่ไปที่จับตัวเลขให้มีห้าศูนย์กับหกศูนย์นะครับ เป็นชุดเด่น หรือหากว่าใครชื่นชอบแนวทางชุดตัวเลขนะครับแต้มรวมของสูตรนี้นะครับ บิกิตบอสนะครับ ดามายาซ่าเนี่ยครับเขาให้เลขเด่นนะครับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยให้เด่นศูนย์นะครับตัวรองก็คือหนึ่งกับหกนะครับแต่เขาให้เน้นไปที่แต้มศูนย์นะครับถ้าแต้มศูนย์เลยนะครับถ้าเทียบกับของณภัทรแจ่มจรัสศรีนะครับก็จะมีแค่นี้แหละครับชุดโต๊ดมี สี่ศูนย์หก สองหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งหก ห้าหนึ่งสี่ เก้าแปดสาม เก้าเจ็ดสี่ และก็เก้าห้าหก นะครับนำมาให้ดูเป็นแนวทางครับ มาดูชุดนี้ครับที่แฟนๆ เอฟ ซี แฟนช่องขอมาเยอะเหมือนกันครับออโต้โปรแกรมนะครับทำนายสองตัวสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับ วันที่ผ่านมาเข้าตรงๆเลยนะครับสองหกหนึ่งตัวเลขไม่เยอะครับงวดนี้ วิเคราะห์ผลจากสิบสี่สูตรนะครับถ้าไม่มีสูตรใดผิดนะครับก็ชุดตัวเลขสามตัวหกชุดครับมี สองศูนย์สาม สองหนึ่งสาม สองสามศูนย์ สองสามหนึ่ง สองหกเจ็ด และก็สองเจ็ดหกนะครับชุดตัวเลขสองตัวก็จะมีศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง หก เจ็ด แล้วก็เจ็ดหก นี่นะครับคำนวณใช้เวลาประมวลนะครับ สิบหก มิลลิวินาทีนะครับก็ถือว่ารวดเร็วครับเจ้าของผลงานเพิ่งปล่อยตัวเลขออกมานะครับ มาดูแนวทางชุดตัวเลขล่างนะครับของแอตเต้ครับ จากสูตรที่ทำมาประกบชุดกันแล้วครับแอตเต้เลยสรุปให้ครับ ล่างก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองแปด สองเก้า และก็แปดเก้านะครับ มาดูสูตรวิ่งบนของมรกตสูงพยางสูตรนี้กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เข้าสามตัวตรงมาแล้วนะครับสี่งวดแล้วงวดนี้จะมีมาให้เห็นหรือเปล่านะครับ แต่บังเอิญงวดนี้ก็มีตัวเลขสี่ตัวเลขนะครับ มีสองมีเจ็ดมีศูนย์และก็มีห้านะครับส่วนศูนย์ชนกันสองครั้งนะครับ ก็ลองนำไปดูเป็นแนวทางดูครับประกบชุดกันดูเผื่องวดนี้มาสามตัวตรงๆอีก มาดูชุดนี้ครับของคุณวิมลนะครับชุดสรุปบนนะครับสรุปให้เก้า เก้า แปด ห้า เก้า แปดนะครับสองตัวบนเก้า แปด แปด เก้าชุดสรุปล่างนะครับเก้า แปดตัวเดียวเลยนะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับจำชื่อเจ้าของผลงานไม่ได้แล้วกันครับ ก็ดูลายเซ็นไว้แล้วกันนะครับ ถ้างวดนี้เข้ามาหน้าก็หน้าตามต่อครับชุดตัวเลขสามตัวบนจับให้มีห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สามแล้วก็หนึ่ง เจ็ด สองนะครับสองตัวล่าง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สองแล้วก็สอง ศูนย์ มาปิดท้ายคลิปนี้กันแล้วกันครับกับของ เจ้านี้กันบ้างครับ ก็ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับที่ให้ตัวเลขไม่ไม่ตรงนะครับกับที่เขาประกาศผลครับวันนี้เจ้าของผลงานยัง ให้แนวทางชุดตัวเลขผลงานต่อเนื่องครับวันนี้ชุดสามตัวบนนะครับจับให้แปดเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสามนะครับและก็ เก้าสี่นะครับสองตัวระวังเบิ้ลก็คือสองสอง ก็นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ รวบรวมมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ดูนะครับคลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะครับแต่ ไม่อยากจะตัดต่อนะครับให้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะครับดูยาวๆไปนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาจะหาคลิปต่อนะครับช่วงนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้วใกล้วันแล้ว ก็ดูๆไปครับใครที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ